สวัสดีค่ะ สวัสดี เช้าวันอังคารที่สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้จะลงเข้าไปในสวนนะคะ มาฟังเสียงนก สดชื่นมากเลยทุกคน ดูสิ กุหลาบแตกใบเล็กๆเต็มเลย โหยฤดูหนาวกำลังจะหมดไปแล้วค่ะ ฤดูใบไม้ผลิมาแล้วดูสิ ว้าวว้าวว้าวนี่ กุหลาบแตกยอดแตกใบอ่อนๆมาเยอะแยะเลย นี่ โห ดีใจดีใจ นี่แม่รินก็มาตัดกิ่งเขาออกตั้งเยอะเลยนะคะทุกคนตัดกิ่งกุหลาบเนาะ <coughs> พอดีเห็น ดอกไม้เหลืองๆก็เลยจะลงไปดูค่ะทุกคน ดอกไม้มันเริ่มบานแล้วอะ มันเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปดูดอกไม้ โอ้ ว้าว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 ดีใจดีใจ นี่ ดอกเปรมโล ออกดอกเหลืองๆมาแล้วดูสิทุกคน อุ้ย สดชื่น กอนี้ก็กำลังบานเอ๊ะกำลังตูมค่ะนี่นี่นี่ โอ้ อุ้ย ผักชีล้อมฝรั่งดิฉันก็เริ่มมาแล้วค่ะนี่ มาแล้วนี่ โอ้ ว้าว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 มาดูดอกไม้ดีกว่า เนี่ยทุกคน นี่ <laughs> ดีใจ มันเยอะเลยนะทุกคนแล้วมันก็ยาวลงไปโน่นเลยนะเพราะว่าแม่ลินขยายพันธุ์เนาะ ขยายให้เขาแตกไปทางโน้นนะ นี่ นี่ กอนี้ก็สวยนะ นี่ โอ้โห นี่ ยาวลงไป ตรงนี้ก็จะเว้นช่วงนิดนึงเนาะ แล้วก็อย่ามาตรงนี้ สองกอใหญ่ๆเลยเนี่ยอันนี้ยังเพิ่ง ออกมา ดอกตูมๆอยู่ค่ะนี่ อันนี้ ยังดอกตูมอยู่นะ มีอยู่ดอกเดียว แล้วก็มาตรงนี้อีกนี่ก็กอใหญ่ก็ ดอกตูมเหมือนกันนี่ โอ้โหทุกคน ดีใจค่ะแค่เจอแค่นี้นะ ก็ดีใจมากแล้วนะ ไปดูทิวลิปหน่อย โอ้ทิวลิปนี่ก็แตกกอออกมาเยอะแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นทิวลิป หลายๆสายพันธุ์นะคะทุกคนนี่ แม่รินก็ปลูกให้มันเป็นแถวยาวไปแบบนี้นะ นี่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  นี่ ยาวมานี้เลยนี่ก็ใช่หมดเลยค่ะเป็นก็เป็นหน่อๆแทงหน่อออกมานี่ เยอะแยะเลย จากสองปีที่แล้วปลูก ปลูกห่างๆนะคะทุกคนอย่างละหัวอย่างละหัวเนาะ แล้วตอนนี้เขาก็ ขยายพันธุ์แตกหน่อออกมาเยอะแยะเลยดู นี่ นี่ โอ้ตรงนี้ด้วย ส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกสีเหลืองที่เอามา เอามาไว้เพิ่ม เดี๋ยวปีนี้จะหามาเพิ่มไปทางนี้ด้วยนะ ให้มันยาวไปถึงโน่นเลยนะ ปีที่แล้วปลูกดอกอันนั้นคล้ายๆดอกกระเจียวตรงเนี้ย แต่มันไม่รอดนะหนาวมันก็ตายไปแล้วมันก็ไม่เกิดมาอีกเลย หน่อมันก็ไม่ไม่เกิด อืม แต่เจอแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ เนาะ เนี่ยทิวลิปก็กำลังมานะ นู่น ดอกสีเหลืองอยู่ทางโน้น เดี๋ยวจะไปดู กระเทียมป่าหน่อยมันเกิดมาเยอะหรือยัง ตรงนี้ กระเทียมป่านี่ก็ เริ่มมาแล้วค่ะนี่ สามใบสี่ใบละนี่ อันนี้ก็ใช่ เห็นด้วย หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้ากอ มีอยู่ห้ากอ เดี๋ยวถ้ามันเกิดขึ้นเยอะแม่ลินจะ จะถอนออกเพราะกลัวมันจะ เออมันจะลาม เนี่ยสะระแหน่ก็เริ่มมาแล้วค่ะทุกคน สะระแหน่นี่ แตกยอดมาแล้ว ว้าว ไปดูทางนั้นหน่อย อันนี้ก็ดอกคาเมเลียนะคะนี่ ดอกคาเมเลียมันก็ยังไม่ แต่เหมือน มันจะเริ่มออกมาแล้วค่ะนี่ เริ่มเห็นสีแดงเล็กๆออกมาแล้ว ดอกคาเมเลีย กำลังจะ กลีบดอกกำลังจะออกมาแล้วค่ะ แต่บางอันส่วนมากก็ยังไม่ออกมานะ เยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวมาดูสะระแหน่ตรงนี้ก่อน อ๋อ ยังไม่มาเท่าไหร่ค่ะสะระแหน่ นี่นี่นี่เพิ่งออกมาเล็กๆทุกคน นี่ ยอดเล็กๆเอง อันนี้ด้วย เพราะว่าดิฉันถอนออกไปเยอะเลยนะ ก็ ตรงนี้ ดินมันแห้งเนาะฝนมันยังไม่ตก นี่ด้วย แต่ว่าตรงนี้ก็ดอกไม้ก็เริ่มมาแล้วค่ะนี่ ดอก เพรมเหมือนเหมือนดอกฟางฝั่งนะอันนี้ก็ดอกเยอะค่ะทุกคนดูสิ ต้นเล็กๆนะต้นเตี้ยๆแต่ว่า นี่นี่นี่ ดอกมาแล้ว ดอกเป็นสิบเลยค่ะเนี่ย สิบยี่สิบเลยมั้งเนี่ยน่าจะสิบยี่สิบเลย เพราะว่า อันนี้เป็นดอกหมดเลยค่ะเนี่ยนะ เล็กๆเนี่ย ดอกหมดเลยนะสิเห็นเป็นเหลืองๆนิดๆเนี่ยคือดอกหมดเลยนะ โห มาดูฝั่งนี้หน่อยตรงนี้ก็มีค่ะ ฝั่งนี้ก็มี นี่ ก็ดอกเยอะอยู่ นี่อันนี้ก็ดอกนี่ก็ ดอกเหลืองๆนี่ อันนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ตีว่าสิบห้าดอกค่ะทางฝั่งนี้นะนี่ สวยงามแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้แค่นี้ดิฉันก็ดีใจมากๆแล้วนะ แล้ววันก่อนเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วนะมา เด็ดใบเหี่ยวๆใบ แก่ๆของไอ้นี่ค่ะ ใบพาสลีย์นะเด็ดออก <coughs> เหลือแต่ยอดที่เขาขึ้นมาใหม่เนี่ย แต่ว่ามันยังหนาวอยู่เนาะใบมันก็เลยยังเหลืองๆอยู่ค่ะทุกคนนี่ โอ้สวยงาม ใบพาสลีย์นะคะเป็น ผัก เครื่องเทศของฝรั่งนะนี่ บรรยากาศวันนี้เป็นหวัดแล้ว ฟังเสียงนกแล้วก็ดูธรรมชาติค่ะเพื่อนๆดูสิ หิมะยังไม่หมดนะคะบ้านบนเขาของพวกเราก็ยัง มีหิมะอยู่นะ <coughs> นี่ อากาศดีๆนะคะแดดออกตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ ก็พอดีเห็นอากาศสวยๆนะคะก็เลยมาถ่าย ให้ดูค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับวันนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ